หัวหน้าหน่วยดับเพลิงคนนี้ติดอยู่กลางวงล้อมของไฟป่า เขาหันไปเห็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นทางรอด ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง ห้า เมตร แต่เขากลับสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้ และสั่งให้ลูกทีมขุดหลุมตรงจุดที่พวกเขายืนอยู่ นักดับเพลิงมือใหม่คนหนึ่ง ยืนมองอย่างไม่เชื่อสายตา เขาตะโกนถามว่าทำไมหัวหน้าไม่ยอมพาพวกเขาไปยังจุดที่ปลอดภัย แต่กลับให้รอความตายอยู่ที่นี่ เมื่อไม่มีใครสนใจคำทักท้วงของเขา นักดับเพลิงมือใหม่ จึงจำใจต้องก้มลงและเริ่มขุดดินอย่างไม่เต็มใจทันทีที่ขุดหลุมจนเสร็จ หัวหน้าก็คลานเข้าไปในหลุมดินนั้นอย่างรวดเร็ว และใช้ผ้าห่มฟอยล์คลุมตัว เมื่อเห็นดังนั้น นักดับเพลิงคนอื่นๆ ก็รีบทำตามเขาในทันที ในไม่ช้า ไฟป่าก็โหมกระหน่ำเข้าใส่พวกเขา ต้นไม้โดยรอบระเบิดลุกเป็นไฟ อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน เหล่านักดับเพลิงที่หลบอยู่ใต้ผ้าห่มฟอยล์ รู้สึกราวกับถูกขังอยู่ในเตาอบ สิ่งเดียวที่ช่วยบรรเทาความร้อนได้ คือน้ำเพียงน้อยนิดที่เหลืออยู่ในกระติก ขณะที่ไฟยังคงลุกโหมอย่างบ้าคลั่ง นักดับเพลิงหน้าใหม่ก็เริ่มหายใจไม่สะดวก เขาทนความร้อนที่แผดเผาไม่ไหวอีกต่อไป จึงรีบสะบัดผ้าห่มฟอยล์ที่ใช้ป้องกันตัวออก และมองจ้องไปยังสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นทางรอดข้างหน้า เขาไม่สนใจคำสั่งของหัวหน้าอีกต่อไป และตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว วิ่งไปยังจุดที่ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่ก่อนที่เขาจะวิ่งไปได้ถึง ห้า เมตร ความตายก็มาถึงตัวเขาก่อน สิ่งที่เขามองเห็นว่าเป็นทางหนีแท้จริงคือช่องลมที่กักรวมก๊าซร้อนและควันหนาทึบมารวมตัวกันอย่างหนาแน่น ทันทีที่เกิดการไหลเวียนของอากาศ ร่างของเขาก็ถูกเปลวเพลิงกลืนกินในทันที